สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี คำหล้าลำละคร เอฟ ซี พลังบวกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยเนาะครับเนาะในสปป.ลาวนะครับ ฝั่ง ยู เอส เอ คุณแม่คุณพ่อต่างๆ ยู เอส เอ นะครับแล้วก็อยู่ยุโรปทั้งหลายทั้งปวงนะครับ แล้วก็อยู่ที่อื่นๆอีกมื้อนี้ก็มีก็บ่มีเรื่องพิเศษอีหยังหรอกครับก็มีแต่เรื่องดีๆเรื่องม่วนๆที่เอามาทบทวนเว้าให้แม่พ่อแม่พี่น้องฟังเพราะว่าหยังอ่าช่วงนี้เรารอน้องเข้ามาอัดเพลงเนาะครับ ถ้าจะบ่มาคุยกันมันก็จะมันก็สิหายไปคือมันสิว่างเว้นอยู่หลายมื้อนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนี่เนาะครับเนาะก็มาสบายๆเฮาฟังเพลงน้องนะครับ เพื่อให้น้องนี่ได้มียอดวิวกันครับ ฟังเพลงที่น้องไว้ฮ้องไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับ เปือยขาวสาวคอย เปือยขาวนี่คือสิแม่นชื่อบ้านเพิ่นนั่นล่ะ ตอนนี้ก็มียอดวิวในการเบิ่งนี่ก็ หนึ่งจุดสาม แสนเนาะครับ ที่จริงมันมีโฆษณาอยู่เด้อครับแต่ว่าผมสมัครแบบ
เสียงเพลงดังจากสมสุขลุงสน
ไอ้พรีเมียมมันก็เลยบ่มีโฆษณานะครับ
ว่าคิดถึงคนผู้ที่อยู่บ้านเปยขาวคิดฮอดแห้งแห้งคำแถลงมีเพียงหยอกเย้า
ฟังให้จบเพลงเนาะครับ กะ ผมกะ
เห็นสาวบ้านนาหูเบาอยากหลอกเอาสั้นบอกคน
มีแนวมากินอ่างอยู่มื้อนี้
ดี สิมีไผเกินแค่คงมีแต่เสกสรรบรรยายปล่อยคาลมคำหวานหวานวางให้ตายใจน้ำตาสาวอ้อยอ้อยไทยหมดหลงไหลต้องไว้ที่ว่า
มันทอด นะครับ น้องบอกว่า อยู่ฝั่งนั้น ที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์ เขาโฆษณาเมื่อวานเขาจะออกออกเมื่อวานนะครับ
จา โดนนานที่นานคอยอายบ่เห็นสายมาเยี่ยมมาสอได้ยินเสียงสายลมพัดโซต้องป่วยกะไว้เองอยู่ปักเซบางเฮียงจนเตือนจากวันเดือนขึ้นกลายเป็นปี จากหน้าฝนจนถึงหน้าแล้งอีกทีส่วนยาหน้าแสงหน้าพี่ก็บ่มีผู้มาช่วยเสื้อบ่ได้ดอกลมปากของเขาอบงั้นมาว่าพระเจ้ามาจาลมบ่มีผลพัดผู้คนให้เย็นตาแทบลมเสเสียท่าสิเป็นบ้าเป็นบอแนวเป็นสาวบ้านนากำปั้นกาหน้าตาสุสมสมโสเฮ็ดไห้เฮ็ดสวนผิวบ่นวลละออไผสิมาตั้งต่อไม่ห่วงหอเหียงกายหากไผไม่หักจริงจัง ตั้งความหวังสิมาสร้างมาสาสินสอดนั้นบ่แพงดอกนะพ่อแม่ถือธรรมดามีเพียงผ้าคาดแอวก็พอ สิ่งขอนั้นคือใจมันอย่าแปรผันล่อล่อเว้าลายเศร้าไปข่าวยังล่อหับได้บ่มีมือเสียเพียงเสบางเพียงยังบ่คันคันนำบอกขึ้นคำที่นางจาต่ออายฟ้าดินสลายสิของยายเออ เสือบ่ได้ดอกลมปากของเขาอมเงินมาว่าอมพาเจ้ามาจาลมบ่มีผลพัดผู้คนในเย็นตาแทบลมแทบเสียตาสิเป็นบ้าเป็นบอแนวเป็นสาวพันนา กำปั้นกาหน้าตาคือสมสมโสเฮ็ดให้เฮ็ดสวนผิวบ่นวลละออไผสิมาตั้งต่อไม่ห่วมหอเหียงกายหากไผไม่หักจริงจัง ตั้งความหวังสิมาสร้างมาสาสินสอดนั้นบ่แพงดอกนาพ่อแม่ถือธรรมดามีเพียงผ้าคาดแอวก็พอ สิ่งขอนั้นคือใจมันอย่าแปรผันเฮาเราลายสาวไปข่าวยังรอบได้บ่มีมือสีแอมเพียงเสบางอย่างยังบ่คันคักนำบอกขึ้นคำที่นางจาต่ออายฟ้าดินสลายสิหอยายเออ
อืมครับ เพลงใดล่ะครับเฮาก็จบไปแล้วเพลงหนึ่งผมก็ว่าเสียงน้องก็มันก็ม่วนอยู่เดะครับ ฟัง ผมว่าฟังยามใดก็บ่เบื่อหรอกนะครับ แต่ตอนนี้เฮาถ้าน้องมาอัดเพลงเนาะครับซึ่งก็มื้ออื่นนี่แหละครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่ครับมื้ออื่นเนี่ยอาจจะเดินทางมื้อฮื้ออาจจะเข้าห้องอัดนะครับส่วนสิแล้วมื้อใดนี่ก็ยังบ่ทันรู้เนาะครับอ่าจังมื้อเมื่อวานมื้อก่อนนี่บ่น้องก็ขึ้นไปเวียงจันทน์เนาะครับเนาะไปไปพบปะหมู่ก็ไปงานนั่นล่ะครับที่จริงเขาไปงานนั่นล่ะเพราะว่าน้องบอกว่าเมื่อวานนี่อยู่สปป.ลาวนี่อ่าสินค้าที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์นี่นะครับเขาสิเขาสิเริ่มออกเมื่อวานนี่นะครับคือออกทั้งสื่อเมื่อวานนี่นะครับน้องก็ไปมื้อนั้นเพิ่นก็อาจสิน่าจะมีเป็นการปรึกษาหารืองานเรื่องโฆษณาชิ้นต่อไปหรือหยังนี่ล่ะได้ยินข่าวว่าจั่งซั้นนะครับก็บ่ทันบ่ทันชัดเจนเนาะครับคือเขาบ่ทันเผยมาน้องก็ได้ไปทำบุญเอาเสื้อผ้าไปแจกอีกกลุ่มนึงนะครับก็มื้อวานนี้น้องก็กลับมาแล้วล่ะครับเพื่อมาพักผ่อนเตรียมตัวเดินทางเข้ามาบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อนี่น่าจะเป็นมื้ออื่นหลายกว่าหรือมื้อฮื้อก็เฮาก็บ่อันนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะครับในขณะที่น้องไปนี่ก็เอ่อตั้งแต่ข่าวน้องไปเป็นพรีเซนเตอร์ขนมนี่เนาะขนมเล่นี่ล่ะเอ้าบอกเพิ่นโลดเพราะว่าเขาก็ฮู้กันล่ะก็มีคน <laughs> บางกลุ่ม <laughs> ข้อยสิบ่กินอีกเลยเพิ่นน่ะ <laughs> ข้อยสิบ่กินมันดอกขนมอันนี้ว่าซั่น <laughs> มันอันนี้ว่าซั่นโอ้ยเขาบ่เงินดอกครับเขาขายไปทั่วโลก <laughs> ประเทศไทยเขาก็ดาราอันดับหนึ่งของประเทศพุ่นน่ะครับเป็นพรีเซนเตอร์ให้เนาะอยู่ต่างประเทศเขาก็มีแต่คนดังๆเออเจ้าบ่กินมันก็บ่ได้มีปัญหาดอก <laughs> จะไปกินเด้อล่ะอย่าไปหลงกินเด้มันสิทายท้อง <laughs> โอ้คนเฮานี่ก็แปลกเด้ล่ะล่ะคิดดีบ่เป็นเนาะไผสิเขาสิเป็นหยังเขาสิมีงานมีหยังเข้ามาก็ยินดีนำเขาโลดครับอย่าสิไปอิจฉาตาร้อนกันปานนั้นนะครับนี่แหละครับคนเฮาเนาะเขาบอกว่าคนนี่ที่จริงมันบ่น่าสิใช้ตัวคอควายได้มาเขียนคนน่าสิใช้ตัวคอระฆังเว้ยเพราะคนตัวนี้คอนอหนูนี่มันหมายถึงการคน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 จนโคเล่นำกันจังว่าหยังเป็นหยังเพราะฉะนั้นในคนคนหนึ่งนี่นะครับอ่าทางพุทธเพิ่นว่าคนนี่แบ่งออกได้เป็นห้าห้าประเภทเนาะครับเนาะประเภทที่หนึ่งนี่เพิ่นว่ามนุษย์เนรยิโกอันนี้เป็นภาษาบาลีนะครับเพราะว่าต้นฉบับมาเป็นมนุษย์มนุษย์ที่เฮาเอิ้นกันนี่คือมาจากภาษาบาลีหรือสันสกฤตส่วนภาษาไทยนี่คนนี่แหละนะครับก็หมายถึงว่า โตเฮานี่นี่ร่างกายนี่เป็นคน แต่ว่าจิตใจเป็นเปรียบเหมือนสัตว์นรกนะครับโหดร้าย มีแต่คิดแต่ชั่วร้ายไปเห็นหยังก็เตะตีด่าไปทั่วที่ทั่วแดนนะครับพวกนี้ อันนี้เขาเรียกว่า สัตว์นรกหรือมนุษย์เนรยิโกนะครับ ประเภทที่สองนี่มนุษย์สเปโต เปโตเปโตก็คือเปรตเนาะครับ กลายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเปรตพวกนี้คือโลภโลภมากเห็นหยังก็อยากได้ ไปไสก็อยากได้เอาของมาเป็นเจ้าของนี่ครับตายไปก็เป็นเปรต อันที่สามกับมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานโน ก็ง่ายว่ากลายเป็นมนุษย์ ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานกับสัตว์ที่เฮาเบิ่งกันนี่แหละครับหมูหมากาไก่หมู่นี่แหละเขาเอิ้นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งที่จริง เขาก็บ่มีโอกาสที่ได้ทำบุญทำทานแต่บางบางตัวอย่าง หมานี่เนาะครับที่มีเพิ่นเลี้ยงดีๆเพิ่นรู้เนี่ยก็มีโอกาสเพิ่นก็ได้ คือเฮาเว้าหยังนี่ลางเทื่อเขาเข้าใจอยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าคนที่มีจิตใจแบบนี้มันก็ส่ำสัตว์เดรัจฉานเนาะครับ ประเภทที่สี่ มนุษย์ภูโตอันนี้คือ เฮาหมู่เฮาเจ้าข่อยทั้งหลายส่วนใหญ่นี่แหละครับมนุษย์กลายเป็นมนุษย์ใจเป็นมนุษย์คือ มีศีลมีธรรม นะครับอยู่ในศีลห้าครบแน่บ่ครบแน่คิดดีทำดีนี่ถือว่าเป็นมนุษย์นะครับ อันที่ห้า มนุษย์เทโวนะครับ อันนี้คือกลายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นเทวดาอันนี้ก็สิแน่ก็คือรักษาศีลเป็นประจำทำดีทำบุญทำทานคิดดีมีใจเมตตากรุณาละอายเกรงต่อบาปนะครับ ที่จริงคนคนหนึ่งนี่เอายกตัวอย่างพ่อใหญ่นี่ล่ะ ที่ผ่านมานี่ในตัวเฮาคนเดียวนี่มันก็มีทุกแนวแหละครับ จิตใจที่เป็นสัตว์นรกก็เคยมีมาแล้วสมัยวัยรุ่นเนาะเฮามันก็มึนโมโหเตะซ้ายเตะขวามันก็มีเป็นธรรมดา อ่าจิตใจสัตว์เดรัจฉานจิตใจสัตว์ ต่างๆนี่มันก็มีนะจิตใจเป็นเปรตมันก็มีหมดแหละครับ แต่ว่า เมื่อประสบการณ์เฮาผ่านมาแล้วเฮาก็สิเลือกได้ว่าเฮาสิควร อย่างขี้ร้ายก็เป็นมนุษย์ซะครับเป็นมนุษย์คิดดีทำดี มีศีลมีธรรมย้านบาปย้านหยังแน่นะครับ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาเอานะครับว่าเฮาสิเป็นหยัง แต่จริงๆในตัวเฮาเนี่ยมันเป็นได้ทุกแนวตามเวลาตามโอกาสแต่ถ้าเฮาเอาอย่างไหนว่าเป็นมนุษย์ขึ้นไปหามนุษย์เทโวนี่โอเคแล้วครับสุดยอดของมนุษย์ แต่ผมเชื่อว่าพลังบวกเฮา อย่างน้อยก็มนุษย์ขึ้นมานะครับส่วนซุ่มมา บูลลี่มาอันเว้านั่นเว้านี่นี่ก็แล้วแต่เขาสิเป็นนะครับเป็นอะไรก็ได้อันนั้นแหละครับทำดีก็ได้ดีอยู่แล้วเนาะครับเนาะโอเคครับอันนี้ก็เว้าม่วนหัวม่วนกันซื่อๆดอกตัวพ่อใหญ่เองก็ซุมื้อก็พยายามมีสติเฮ็ดให้ตัวเองอย่างน้อยก็เป็นมนุษย์ซะเป็นมนุษย์นะครับส่วนสิเป็นมนุษย์เทโวบ่นี่บ่ทันฮู้แต่ว่าอย่างน้อยมั่นใจว่าเจ้าของเป็นมนุษย์ที่ผ่านมานั้นเป็นมาหมดซุแนวแล้วครับในจิตใจเฮานี่นะครับก็ในขณะที่น้องเข้ามาในช่วงนี้น้องรอน้องเข้ามาอัดแผ่นนี่นะครับหลังจากอัดแล้วเพิ่นก็สิไปถ่าย เอ็ม วี นะครับจบแล้วจังสิได้เบิ่งกันซึ่งมื้อใดเฮาบ่ฮู้นะครับแต่ช่วงนี้นะครับช่วงที่เขามาน้องอัดแล้วปึ๊บนี่มันก็สิมีกิจกรรมให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ม่วนเนาะครับรุ่นเสื้อรุ่นทองนะครับทองสองเส้นเพิ่นก็บ่บอกหนักเท่าใดดอกแต่เพิ่นบอกว่าสองเส้นเสื้ออีกสิบโตเสื้ออ่ากลุ่มกลุ่มฮักเป็ดน้อยมันเฮ็ดขึ้นมานะครับเป็นการกุศลนะครับรายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำบุญที่วัดมหาโชคนะครับวัดมหาโชคอยู่สวรรค์เขตนี่แหละอยู่บ่ไกลบ้านน้องปานใดอ่าส่วนหนึ่งก็สิรวบรวมอ่าก็แล้วสมทบให้น้องเพราะว่าเพิ่นมีโครงการเพิ่นสิสร้างเป็นห้องสตูดิโออยู่บ้านเพิ่นนะครับน่าสิเป็นบ้านสร้างใหม่พุ่นล่ะผมว่าน่าสิเป็นสวนเขตนั่นล่ะที่ที่เพิ่นมีที่อยู่หั่นนะครับอันนี้ก็คือวิธีการในการลุ้นโชคบัดหาผู้ใดมีโชคนะครับก็เข้าไปติดตามที่ช่องอาจารย์นิพนธ์เลยครับช่องเพิ่นน่าสิชื่อว่า เอฟ ซี Duck นะครับลองเข้าไปกดแต่ก็ติดตามส่วนเพิ่นสิเอาเพิ่นสิเฮ็ดพวกงานกิจกรรมชิงโชคนี่สิมีขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดเดือนนี้ล่ะนะครับสิเอาไล่ซื้อจากเข้ากับไปติดตามการไลฟ์สดนะครับแต่ว่าน่าสิแจกอยู่ช่องคำขานขับคนขับรถเครนนะครับก็เฮาก็ติดตามไปข่าวเพิ่นมีอยู่ตลอดอันผมมาย้ำให้ฟังซื่อหรอกเพื่อว่าผู้ยังบ่ทันได้ฟังเนาะครับเนาะโปรเจกต์อ่าโปรเจกต์นี้แล้วแล้วก็สิมีผู้ต่อไปหลังจากเฮาเชียร์คำหล้าแล้วไปถึงระดับหนึ่งแล้วข้ามฝั่งได้แล้วนะครับต่อไปก็น้องสาวเพิ่นงามคักคือกันเสียงดีครับกระต่ายเพชรสมรลำละครจะตามมาบอกพ่อแม่พี่น้องไปตัวนี้ละตอนนี้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมทีมไว้ถ้าเชียร์ถ้าฟังเพลงกอดใจให้แน่ละของหล่าลำละครเนาะครับเนาะ ก็คิดดีทำดีก็ได้ดีอยู่เสมอนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ก็ที่จริงมีเรื่องเว้าหลายอยู่แล้วครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันสิสิบห้านาทีแล้วเนาะก็ขอจบเท่านี้ซะก่อนส่วนก่อนสิจากกันนี่ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่แวะเข้ามาเบิ่งอ่ามาชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้นำเด้อครับ ถ้าเป็นตากดแชร์ก็กดแชร์ให้นำถ้าหากยังบ่ทันกดติดตามก็กดติดตามให้พ่อใหญ่แหน่เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเฮาสู้ไปนำกันนี่ล่ะพลัง พลังบวกก็คือคิดดีทำดีนี่แหละครับซอยกันไปซอยลูกซอยหลานให้เขามีที่ยืนให้เขามีงานมีการมีเงินเลี้ยงครอบครัวสร้างฐานะ อันส่วนวัยคือผมนี่คือพ่อใหญ่นี่ก็หกสิบเจ็ด หกสิบแปดแล้วสิตายมื้อใดก็บ่ทันฮู้ดอกครับเฮาก็เบิ่งเมตตาลูกหลานไปซอยกันเนาะครับเนาะอันจริงๆว่าจะให้ฟังเพลงที่สองก็คือสิบ่ได้ดอกมันสิบห้านาทีกว่าแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตหยังให้ประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ